รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า กับแอดลงหน้านานวิไลค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหลายฝ่ายก็เป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินของประเทศหรือว่าหนี้สาธารณะนะคะ ที่ เกรงว่าตอนที่รัฐบาลได้ประกาศขยายเพดานไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี จากเดิม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ จะทำให้ประเทศเราเป็นหนี้มากขึ้น หรืออย่างไรจะส่งผลดีส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจอย่างไร แล้วก็ในส่วนของมาตรการต่างๆนะคะในการที่จะ พลิกฟื้นเศรษฐกิจนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวมาฟังวิทยากรนะคะสำหรับนักการเงินนายธนาคารนะคุณมงคลลีลาธรรม ซึ่งเป็นบอร์ดของธนาคารออมสินและก็เป็นประธานของสสว
ช่วง เอส เอ็ม อี Coaching กับมงคลลีลาธรรม
สวัสดีค่ะท่านมงคลคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินชัดเจนดีไหมครับ
ได้ยินชัดเจนต้องขออภัยด้วยนะคะเข้ารายการช้านิดนึงมัวแต่ทักทายแฟนรายการซะยาวเหยียดเลยค่ะ
ครับ
<laughs> นะคะ
ครับครับ
ค่ะค่ะนะคะ
ก็ยินดีครับ ครับ
ค่ะค่ะก็เรื่องของการบริหารการเงินการคลังก็สำคัญต่อการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะคะค่ะโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการก็มีทั้งมาตรการการเงินและก็มาตรการการคลังใช่ไหมคะอย่างตอนนี้มาตรการการเงินเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามที่จะออกมาตรการใหม่ๆออกมาที่จะให้สามารถที่จะมีมาตรการการเงินที่ออกมาช่วยเหลือต่างๆให้เศรษฐกิจระดับไมโครเนี่ยสามารถเดินไปได้ค่ะในในส่วนนี้นะทางฝ่ายของธนาคารเองก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะในการขับเคลื่อนตรงนี้ค่ะค่ะ
เอ่อก่อนก่อนอื่นก็ต้องเอ่อ ต้องแสดงความเห็นว่าวันนี้เราประเมินสถานการณ์เนี่ย เศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนมากนะครับเพราะว่า เราเองอยู่ในภาวะที่เรียกว่าโควิดยังไม่รู้เลยว่ามันจะจบสิ้น หรือไม่อย่างไร อย่างอย่างเช่นวันนี้เราดูเหมือนว่าไทยกำลังผ่อนคลายหลายเรื่อง แต่ในทางตรงกันข้ามประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่น สิงคโปร์เราก็เริ่มที่จะต้อง ต้นเดือนนี้นะฮะเขาจะเปิดไอ้เขาเรียกว่า work from home อีก อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
หลังจากที่เขาเปิดผ่อนคลายมาหลายเดือนเนี่ยเขาก็พบว่าตัวเลขที่เมื่อก่อนเนี่ยต่ำกว่าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งพันรายต่อวันเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาเกือบ สองพัน ราย ก็เลยเป็นสิ่งที่ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
ค่ะก็กลับมาเพิ่ม
กลับมาให้คนเนี่ยอยู่บ้านมากขึ้นกว่าเดิมนักเรียนก็เรียนออนไลน์เพิ่มขึ้น
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าวันนี้เศรษฐกิจเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ต้องมาประเมินในสถานการณ์ที่เรามีอยู่ว่ายังไปได้ไหม
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีเศรษฐกิจที่โดยพื้นฐานเนี่ยแข็งแรง นะ
ค่ะพื้นฐานดีนะคะ อ่า
พื้นฐานดีแข็งแรงที่สุดในบรรดาอาเซียนและแล้วบรรดา
ค่ะ
ในบรรดาโลกเนี่ยสิบประเทศแรกที่แข็งแรงเนี่ยเราก็อยู่ในหนึ่งในสิบประเทศนี้เหมือนกัน
อ่าอ่า เราอยู่ในท็อป สิบ นะคะ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีข้อจำกัดที่เรียกว่าโตต่ำกว่าศักยภาพหรืออาจจะมี
อืม
ที่เรียกว่าแต้มต่อที่จะต้องจัดการอีกหลายเรื่องแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ทุกคนต้องมั่นใจว่าเราอยู่ในประเทศที่เรียกว่า เสถียรภาพอันหนึ่งของทางด้านการเงินและการคลัง เลยเรียกว่าวันนี้ก็เลยมาทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อน แล้วทุกท่านก็เหมือนกับหลายคนจะหมดกำลังใจเพราะว่าเจอน้ำท่วมอีก
ใช่ค่ะ
ยี่สิบจังหวัดนะฮะเพราะนั้นต้องให้ความมั่นใจกับ
ใช่ค่ะ
กับท่านทั้งหลายว่า ประเทศนี้ยังมีความมั่นคงอยู่และก็มีเสถียรภาพค่าเงินบาทเราเนี่ยยังแข็งแรงนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่วันนี้จะมาพูดก็คือ ระบบการช่วยเหลือของสถาบันการเงิน ที่ไปส่งผ่านทางนโยบายของแบงก์ชาติเรียกนโยบายทางการเงินเนี่ย วันนี้อยู่ในที่เรียกว่าระบบสถาบันการเงินเนี่ยยัง ไปต่อได้นะ คือระบบธนาคารเรามั่นคงนะแล้วก็มั่นคงมากกว่าประเทศอื่นๆยังไปต่อได้
อืม
ผมเอาตัวเลขมาให้เห็นถึงว่าวันนี้แบงก์ มาตรการแบงก์ชาติที่ช่วยเหลือผ่านทางกลไกของธนาคารต่างๆทั้งแบงก์รัฐแล้วก็แบงก์เอกชนเนี่ยไปประมาณราวๆ ห้าจุดหนึ่งสอง ล้านบัญชี นะห้าจุดหนึ่งสอง
อือหือ
ล้านบัญชีเป็นเงินจำนวนเงินประมาณ
ค่ะ
สามจุด สามห้า ล้านล้านบาทนะฮะ
อือหือ
ซึ่ง จี ดี พีบ้านเราเนี่ยต้องเรียนเลยว่าประมาณสิบห้าล้านล้าน
ค่ะ
นะ
อืม
ก็ตกประมาณราวๆ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
เอ่อ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถามว่ายังรับได้ไหมรับได้
เดี๋ยว อืม
เพราะเงินกองทุนเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะ นะครับแล้วก็ในหกใน
อืม
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการขอพักชำระหนี้รายได้
อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมจะ บอกว่ามันมีความจำเป็นนโยบายการคลังซึ่งต้องทำ ควบคู่กับนโยบายทางการเงิน
การเงินใช่
ไปด้วยแล้วก็คนในประเทศนี้ต้องเข้าใจว่า
ใช่ค่ะ
มันเหตุที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดฉุกเฉิน แล้วอยู่ๆรายได้มันก็ลดลงเป็นลำดับแล้วก็หลุมดำที่แบงก์ชาติประเมินเนี่ยไม่ต่ำกว่า
อืม
เอ่อราวๆสอง สามล้านล้านซึ่งก็ตกประมาณราวๆ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้ก็สอดคล้องกับตัวเลขที่หนี้ที่ถูกพักชำระหนี้ นะหรือได้รับขอความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินแล้วก็อยู่ในแบงก์ชาติที่รวมตรงนี้อยู่
อืม
ก็เลยเรียนว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ของ จี ดี พี เนี่ยเราดำเนินการอยู่ เราเรียกว่าระบบการเงินยังเดินต่อไปได้สิ่งที่กำลังทำก็คือว่า
ค่ะ
ช่วยให้มากและให้ตรงจุด นะฮะ
อืม นี่สำคัญ
แบงค์แบงค์ชาติเองเนี่ยก็เลยจะทำคู่กับเรียกว่าไปให้ถึงด้วย ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่า
อือหือ
มาตรมาตรการต่างๆที่แบงค์ชาติหรือสถาบันการเงินเข้าช่วย อันนี้เป็นการไกล่เกลี่ย ทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ไปรอดนะฮะ
ค่ะ
โดยอยากจะเชิญชวน ผู้ประกอบการทั้งหลายหรือลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับสถาบันการเงิน
อือหืออืม
ซึ่ง สถาบันการเงินทุกแห่งวันนี้ได้รับคำสั่ง จากธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ไกล่เกลี่ย นะให้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้
อืม
ให้ช่วยเหลือหนี้ทุกอย่างที่สอดคล้องกับรายได้ของลูกหนี้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ย
อืม
เข้าไปคุย
อย่าแบบว่าอะไรนะไม่
ถ้าเข้าไปคุยแล้วเนี่ย
อย่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะคะ
ท่าน เอออย่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าท่านไปคุยเพียงแต่ท่านลงนามในสัญญาที่เรียกประนอม
ค่ะ
ปณีประนอมหนี้เนี่ยนะ ซึ่งเกิดในช่วงโควิดเนี่ยท่านจะไม่เสียประวัตินะ
อืม
ในเครดิตบูโร นะครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญ
แล้วไม่มีเบี้ยปรับนะฮะ ดอกเบี้ยเนี่ย
อือหือ
ไม่มีคิดเบี้ยดอกเบี้ยปรับอะไรต่างๆแล้วก็จะได้รับถึงขั้นที่เรียกว่าพักชำระหนี้ก็ได้นะครับซึ่งก็มีลูกหนี้ถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ในการทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับอย่างเช่นลูกหนี้พวก
อืม
ที่เกี่ยวกับที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ยถ้าหลายคนที่ยังไม่ไปเนี่ยก็บอกว่าเพื่อนของท่านทั้งหลายเนี่ยไปแล้วนะฮะหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะไปแล้วไปขอความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะวันการเงินนะ
แล้วแล้วท่านไปเซ็นสัญญาเขาเรียกว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ย
อืม
นะก็จะไม่เสียประวัติในช่วงนี้ในประวัติการเงินของท่านเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ แบงก์ชาติผ่อนปลนนะครับแล้วก็
อืม
ในกรณีที่ท่านเป็น เอ็น พี แอล แล้วท่านก็ไปทำเหมือนกัน แล้วก็ดูใจกันใช้เวลาน้อยกว่าสมัยก่อนนี่ต้อง มากกว่า มากกว่าหกเดือนนะครับเดี๋ยวนี้
อืม
แบงก์ชาติผ่อนปลนให้ถึงสามเดือนเท่านั้นเองนะท่านก็
อืมอืม
ไม่เสียประวัตินะนะครับก็กลับมาปกติก็มาตรการต่างๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยอยู่ในมีขวัญกำลังใจ
ค่ะ การเจรจา
แล้วขณะนี้แบงก์ชาติเนี่ยกำลัง
อืม
ออกมาตรการหนึ่งซึ่งก็แบงก์รัฐออกมาแล้วอย่างเช่นธนาคารออมสิน เราเรียกว่าการรีไฟแนนซ์หรือรวมหนี้
อืม
โดยใช้หนี้
อืม
หลักประกันที่เป็นบ้านเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็รวมหนี้ให้ยาวขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ลดดอกเบี้ยลงแล้วลดลดภาระการชำระหนี้
อืม
โดยใช้หลักประกันบ้านที่ท่านมีอยู่เนี่ย นะมาช่วยบรรเทา หลายคนอาจจะบอกว่าผมเป็นผู้ไม่มีหลักประกันแล้วอยู่ๆไปรวมหนี้เป็นหลักประกันเสียเปรียบสถาบันการเงิน อันนี้ขอให้ท่านว่าแบงก์ชาติเนี่ยได้ออกมาตรการหลายอย่างที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้ประโยชน์นะฮะ
อืมอืม
ก็คือว่า ถ้าท้ายสุดเนี่ย ท่านเสียดอกเบี้ยที่เป็นไม่มีหลักประกันเนี่ย ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ค่ะสิบหกถึงยี่สิบห้าอ่าฮะ
เอ่อเอาแค่สิบหกเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ ก็เยอะแล้วนะสิบหก
สี่ปีเท่านั้นนะฮะว่าดอกเบี้ยของท่านเนี่ยเท่ากับเงินต้น เนี่ยวันนี้โควิดเนี่ยเราปามาครึ่งครึ่งทางแล้วนะสองปี
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยผมว่าเราอาจจะไม่ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเอาหนี้บ้านเนี่ย
อืม
กับหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้บุคคล
เออเอามารวมกัน
หรือรวมหนี้ต่างๆเนี่ยมารวมกันเสีย
อืม อืม
แล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยจะลดดอกเบี้ยให้เหลือไม่ไม่ถึง
ให้บ้านตัวค้ำประกัน ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะฮะ แล้วก็ขยายเวลาเนี่ยให้ยาวขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างว่าถ้าท่านเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยหนึ่งล้านบาท ท่านต้องจ่ายเนี่ยนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าต้องมาจ่ายเขาเรียกว่า บัตรเครดิตเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์
ดอกเบี้ยสูงนะ
คือเดือนหนึ่งห้าหมื่นบาท
อืม
นะฮะ ถ้าท่านมาที่ธนาคารออมสินวันนี้ออกมามาตรการเขาเรียกรีไฟแนนซ์ด้วยรวมหนี้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า ท่านมาขอรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยนะฮะจากที่อื่นมาปกติหนึ่งล้านบาทเนี่ยต้องจ่ายประมาณราวๆ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท
อือหือ
ต่อต่อเดือนนะครับต่อหนึ่งล้านบาทนะครับ
ค่ะ
แต่ท่านมาที่ธนาคารออมสินเนี่ยหกเดือนแรกไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
โอ้
เอ่อแล้วก็อีกหกเดือนหลังเนี่ย
โห ลดภาระไปเยอะ
จ่ายแค่ ห้าร้อยบาทต่อเดือน ก็ก็พูดง่ายๆปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็คือกู้วันนี้
อ่ะ อือหือ
ไปจ่ายปีหน้า นะ
ค่ะอย่างนี้ต้องรีบไปแล้วก็
คือแล้วทั้งปีเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยจ่ายแค่หก
ค่ะ
หกพันบาท
ค่ะใครเป็นหนี้ต้องรีบไป
ไอ้ไอ้แต่ทั้งปีเก้าพันบาทนะ
ค่ะ
คือห้าร้อยบาทจ่ายหกเดือน
อือหือ
และอีกหกเดือนไม่ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ย
โอ้เงื่อนไข
เมื่อก่อนเนี่ยจ่ายเจ็ดแปดพันบาทเนี่ยก็
อืม
จ่ายเหลือ เก้าพันบาท แล้วยิ่งบัตรมีบัตรเครดิตล้านหนึ่ง
อืม
นะท่านเอามารวมหนี้ เดิมท่านจ่ายห้าหมื่นนะครับ
อืม
เอามาเสีย
ตอนนี้จ่ายเท่าไหร่คะ
เอามาเสียเป็น โอ ดี ดอกเบี้ยประมาณราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ก็เดือนหนึ่ง ห้าพันห้าร้อย โดยประมาณ
โอ้ ลดไปเยอะเลยค่ะค่ะ
ลด ลดไปตั้งสี่หมื่น สี่หมื่นห้า
<laughs> เยอะมาก
เออ
อ่าอันนี้
ใช่ไหมเบ็ดเสร็จปีหนึ่งท่านลดลงไปเป็นภาระ ที่เป็นเงินสำรองของครอบครัวได้อีกเยอะ
อ่า
แล้วดอกเบี้ยก็จะลดลงจากดอกเบี้ย
อ่า อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อเหลือเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืมอืมค่ะ
นะก็คือลดทั้งภาระ
ค่ะ
การผ่อนลดภาระทั้งดอกเบี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนี้ท่านลดลงเยอะ
อืม อืมนะคะนี่คือในระดับ
สมัยก่อนเนี่ยจำนวนเงินที่ท่านจ่ายเนี่ยไปจ่ายดอกเบี้ยซะเยอะ
อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่ท่านประหยัดลงเนี่ยคือไปจ่ายถึง เพราะฉะนั้นมาตรการทั้งบุคคลและธุรกิจเนี่ยท่านไปคุยได้เลยแล้วก็เขายินดีที่จะปรับโครงสร้างหนี้แบบลักษณะคล้ายๆเหมือนที่ผมพูด
อืม
นะช่วงแรกถ้าท่านเจอน้ำท่วมก็จะให้หยุด
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ให้จ่ายแบบเขาเรียก step up ก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไป
อืม
จากเห็นแม่บ้านเนี่ยเดือนหนึ่งล้านหนึ่งเจ็ดแปดพันก็ จะช่วยท่านก็คือเดือนหนึ่งอาจจะจ่ายแค่พันห้าก่อน นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยเพิ่มขึ้นมาในในปีอาจจะ
อืม ค่ะ
ให้ท่านเวลา สองปีแล้วก็ปีที่สามก็ขยับมาสู่ปกติ
อืมค่ะอ่ารีบไป
ครับซึ่งผมก็คิดว่า
ค่ะรีบไปรวมหนี้
หลายคนก็สามารถไปได้ครับ
ค่ะรีบไปรวมหนี้แล้วก็รีบไปติดต่อธนาคารเลยนะคะทีนี้มาที่เรื่องของมาตรการการคลังนะตอนนี้ที่ที่ประชาชนเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าเป็นห่วงคือว่ารัฐบาลได้มีการปรับเพดานเรื่องของหนี้สาธารณะจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะอันนี้จะมีผลดีผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างคะ
ตอนก่อนอื่นต้องอธิอธิบายก่อนว่าไอ้การปรับเพดานเนี่ยหนี้สาธารณะ
ค่ะ อ่าฮะ
ผมเห็นด้วยที่ให้ปรับนะ เพราะนั้นเหตุผลที่ผมจะ
ค่ะ
สำแดงและก็ให้ข้อมูลต่อไปนี้ก็คือเป็นเหตุผลสนับสนุน
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือว่ากรอบกฎหมายวินัยการเงินการคลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เนี่ย มาตราห้าสิบเนี่ยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องมีการกำหนดหนี้เพดานเนี่ย
อืม
ทุกๆสามปี
ค่ะ
แล้วเมื่อสามปีที่แล้วคือปีหกหนึ่งเนี่ย ได้กำหนดไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ต่อต่อ จีดีพี
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเรามีก่อนวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเรามีหนี้อยู่ประมาณสี่สิบสอง
อืม
นะฮะก็พูดง่ายๆ จี ดี พี เนี่ยรายได้ปีหนึ่งเราร้อยบาท
อืม
เราก่อหนี้เนี่ยไม่ถึงสี่สิบสอง และเชื่อไหมครับไอ้บริษัทใหญ่ๆที่วิกฤตจีน
ค่ะ
ที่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 เรากังวลกันเนี่ยนะ
ค่ะ
บริษัทเดียวของจีนเนี่ยนะ
เอเวอร์แกรน
มีหนี้มากกว่าหนี้สาธารณะเราทั้งประเทศ
โอ้ใช่ใช่ที่เป็นปัญหาใหญ่ในขณะนี้
นะ เพราะฉะนั้นถามว่าหนี้เราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเยอะไหมไม่เยอะครับ
เหรอคะโอ้
แค่บริษัทเดียวในประเทศจีนเนี่ย
ขนาดกู้ ขนาดเรากู้มาเป็นล้านล้านแล้วนะตอนนี้
ใช่ใช่ประเทศจีนเอ่อที่กำลังมีเรื่องอยู่เนี่ยไม่ขอเอ่ยชื่อนะที่ที่ทุกคนอ่าน
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเอ่ยเอ่ยได้ค่ะเอเวอร์แกรนเขาเอ่ยไปทั่วเลย
พิมพ์ นั่นน่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทที่มีหนี้มากนี่ประเทศบริษัทเดียวเลยนะมีหนี้กว่าประเทศเราทั้งประเทศเลย
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะนั้น
ค่ะค่ะ
ก็เลยเรียนว่าประเทศเราช่วงโควิดที่เป็นช่วงฉุกเฉินเนี่ยเรากู้ไปสองครั้งคือกู้ไปหนึ่งล้านล้านหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าแสนล้านอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มีการขาดดุลงบประมาณเนื่องจากว่ารายได้เรา เอ่อเก็บน้อยกว่าที่คาดไว้ก็เลยทำให้หนี้สาธารณะเราเนี่ยขนาดนี้เพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
อืม
แล้วก็เชื่อว่าสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยรายได้ปีนี้เราคงจะอยู่กับที่
ค่ะ อืม หน่อย
อ่าอยู่กับที่ก็คือเจอโควิดเพราะสาเหตุที่อยู่กับที่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราบริหารไม่เก่ง
อืม
แต่เมื่อก่อนประเทศเราเนี่ย รายได้หลักเราเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวมาจากบริการ
อืม
นะฮะแล้วก็มาจากรถยนต์
ค่ะ
นะฮะ
อือหือ
ไอ้ธุรกิจส่งออกรถยนต์เนี่ยอันดับหนึ่งของโลกเลยแล้วก็
ส่งออก ค่ะ ก็เป็นฐานผลิตใหญ่ค่ะค่ะ
ฐานผลิตใหญ่ของโลกอยู่เมืองไทยรถกระบะนะฮะเพราะฉะนั้นพอเจอโควิดเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่ทำให้มันหยุดชะงัก
ค่ะ อือหือ
รายได้มันก็เลยฉุกเฉินที่มัน
อืม
ไม่มีการเดินทางก็เลยเรียนว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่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 ทำให้ทุกคนกระทบ ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราบอกเลยว่าถามว่าแล้วนี่ไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยประมาณสิบเก้าล้านล้านเนี่ยนะฮะ
อืม
ของประเทศไทยเนี่ย เรามีความเสี่ยงไหม ก็บอกเลยว่าใน ในหนี้เก้าล้านล้านเนี่ยเราไม่กู้นะต่างประเทศเลยนะเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยเป็นหนี้ที่เรากู้ประชาชนภายในประเทศ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต่างประเทศนี่แทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งผิดกับปี สี่สิบ
อืมปีสี่ศูนย์ที่ต่างประเทศ
มีหนี้ สี่สิบ นี่เป็นหนี้ต่างประเทศเยอะ
ค่ะใช่
แล้วเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของหนี้พวกนี้เป็นหนี้ระยะยาว
อืม
แล้วดอกเบี้ยของบ้านเราเนี่ยนะฮะสิบปีเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด
อืมก็ไม่สูงมาก
ประเทศอื่นที่อยู่ในแถบเอเชียเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
มาเลเซียเพื่อนบ้านเราที่บอกว่าเป็นประเทศที่แข็งแรงนะเก่งกว่าเราเศรษฐกิจเนี่ย มีหนี้หกสิบเจ็ด ดอกเบี้ยประมาณมากกว่าเรา
อืม
อินเดีย นะฮะ ก็อินเดียนี่ก็เอ่อก็เป็นประเทศที่เรียกว่าเอ่อแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเจอมาก็คือสำคัญมากที่สุดก็คือว่านิยามหนี้สาธารณะของเราเนี่ยเข้มข้นมาก
ค่ะ
เพราะเราปี
อืม
สี่สิบ เลยเราเราเจอวิกฤตมาก่อน
เพราะว่าเราเอาหนี้ของรัฐวิสาหกิจไปรวมด้วยนะคะ
ไปรวมด้วยใช่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะนั้นแปดแสนกว่าล้านเนี่ยเอามารวมด้วยบางประเทศไม่เอามารวมนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วประเทศในยุโรปในอเมริกาแล้วใน ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ๆหนี้เหล่านี้มีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หนี้สาธารณะของเขาร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของ จีดี
นะคะ
พี ของรายได้
ของจีดี พี แต่ว่าบ้านเราตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบปลายๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากู้เพิ่มอีกประมาณหนึ่งล้านล้านเนี่ยมันก็จะทะลุเพดานหกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อของ
ครับ
จี ดี พี ก็เลยต้องมีการขยายเพดาน เอ่อหนี้สาธารณะเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
คือคือ
เพื่อจะกู้เพิ่ม
คือรัฐบาลเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีเงิน มีพื้นที่ในสภาพคล่องก็เหมือนธุรกิจ ที่วันนี้ที่แบงก์ชาติเมื่อกี้ผมอธิบายให้ฟังว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีตังค์ผ่อนนะ แต่เราต้องไปจับไอ้เขาเรียกว่ารีไฟแนนซ์ใหม่ นะเอารวมหนี้เสียแล้วลดการผ่อนให้มันน้อยลง
ค่ะ
นะแล้วก็เพื่อเหลือสภาพคล่อง
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าโควิดเนี่ยมันจะต่อไปสองปีหรือเปล่า
อืมใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นถ้าตบในกระเป๋าเนี่ยมันต้องตบแล้วดังอึกมีเงินในกระเป๋า
อืม
นะครอบครัวเราต้องไม่เดือดร้อน
อืม
นะประเทศชาติเราต่างๆก็ไม่เดือดร้อน
อืม
แล้ววันนี้เห็นไหมคนรวยเนี่ยเขาก็ถอนเงิน
อืม
การลงทุนต่างๆเนี่ยกลับมาฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งยี่สิบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้
อืม อืม
บัญชีออมทรัพย์เนี่ยสูงขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเลยในรอบยี่สิบสองปี
อืม โดยเฉพาะของออมสินน่าจะสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ
ซึ่ง สูงเยอะอ่ะคนเห็นได้ชัดเลยว่าคนมีเงินเนี่ยเขาไม่ลงทุนแล้ว
ค่ะ
อ่าเขาก็ลงทุนน้อยลงก็เอามาฝาก
อ่าฮะ
เป็นเงินสำรองเพราะฉะนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องมีเงินสำรองก็คือ
อืม
วงเงินที่รัฐบาลจะต้องมีไว้เพื่อเยียวยา หรือฟื้นฟูกิจการของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นต้องถ้าจะกู้ขยายเพดานออกไป
อืม อืม
จากหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรค และก็ประกอบกับสิ่งที่ทางนโยบายการเงินการเงินของแบงก์ชาติเนี่ยก็ขอให้ทุกคนพยายามไปคุยกับสถาบันการเงินของตัวเพื่อ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ขยายหนี้ลงลดภาระหนี้ลดดอกเบี้ยลงแล้วเก็บสภาพคล่องไว้
อืม อืม
แล้วทุกคนก็จะได้เขาเรียก
ค่ะ
มีความไม่
หายใจคล่อง
ไม่เครียดนะแล้วก็
อ่า เครียดน้อยลงค่ะ
จะ
แต่แต่เรื่องกู้
จะได้เตรียมตัว
เรื่องกู้เงินเอ่อที่ที่มีการขยายเพดานไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือถ้าคือเหมือนว่าตอนเนี้ยแรงขับเคลื่อนสำคัญเนี่ยจะมีอยู่แค่เครื่องยนต์เม็ดเงินจากภาครัฐใช่ไหมคะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยไม่อัดฉีดลงไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจเราจะยิ่งแบบโตเชื่องช้าหรือไม่ก็ยิ่งแบบ ทรุดไปยาวหรือเปล่าคะ
ตอนนี้มันมีสัญญาณเล็กๆอยู่อันหนึ่ง จะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
ต้องต้องติดตามให้ใกล้ชิด การส่งออกของเราเนี่ยวันนี้
ดีขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องอาหารผลไม้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะ ปรากฏว่าส่งออกเนี่ยตัวเลขเนี่ยเมื่อก่อนถ้าโต
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราดีใจแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้มันวันนี้โตขึ้นประมาณราวๆถึง ไปประเทศจีนเนี่ยโต หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมโตขึ้นเยอะ
ประเทศจีนเนี่ยเขาเขากังวลเยอะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ประเทศ ทั่วไปรอบนอกที่ที่ที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมงั้นส่งออกก็ดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าสินค้าอื่นอาจจะอาจจะคงที่บ้างลดลงบ้าง
อืมอืม
แต่อย่างน้อยสินค้าหลักที่เป็นบ้านเราที่เรียกว่า กับคนหมู่มากนะฮะ
อืมอ่าฮะ
ก็ค่อนค่อนข้างจะเป็นราคาที่ดีแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เกิดผลประโยชน์แล้วก็มูลค่าเพิ่ม ใครสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้นากุ้งทั้งหลายเนี่ยไม่เคยมีใครมาบ่น
อืม
นะฮะ
อืม
ใครขายกุ้งเนี่ยแถวภาคใต้นี่รวยทุกคนนะครับ
อืม อ่าตอนนี้นะคะดีกันแล้วนะคะค่ะ
ขายอาหารขายอะไรต่างๆแล้วช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้ากินกินผักหรือกินเจเนี่ย ผมคิดว่าจะได้อานิสงส์จากราคาเหล่านี้เพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะก็คือตอนนี้การขยายเพดานหนี้สาธารณะก็เพื่อที่จะกู้เงินมามาที่เยียวยาเศรษฐกิจเพราะว่าวิกฤตโควิดเนี่ยหนักหน่วงมากเลยถ้าไม่ใช้เม็ดเงินจากภาครัฐอัดฉีดลงไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจจะยิ่งแบบเติบโตอย่างเชื่องช้าหรือไม่ก็อาจจะทรุดไปอีกยาวนะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะเวลาหมดพอดีเลยค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
ครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
เรียนเชิญท่านใหม่นะคะค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล